มาออกแล้ว ขนาดนี้ เจ้าสาวเป็นตัวนำ ต้องได้ดีเป็นตัวที่สอง ดวงมีตังที่สาม วีวันเดอร์ที่สี่ เมคไมเดย์ที่ห้า
ต้องได้ดี
ที่โค้งไปสามดวงมีตังเป็นตัวนำ
ต้องได้ดี
ต้องได้ดีเป็นตัวที่สอง
ต้องได้ดี
วีวันเดอร์ที่สาม เมคไมเดย์ที่สี่
ต้องได้ดี
ที่โค้งไปสองออกท้ายตรงต้องได้ดีเป็นตัวนำ ดวงมีตังเริ่มแรงท้ายนอกขึ้นมาแล้ว
ต้องได้ดี
ขณะนี้ต้องได้ดีเป็นตัวนำ
ต้องได้ดี
ขณะนี้ต้องได้ดียังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ต้องได้ดีเป็นตัวนำดวงมีตังที่สองวีวันเดอร์ที่สาม
ต้องได้ดี
ต้องได้ดี
ต้องได้ดี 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 ต้องได้ดี